โค้ชแหม่มสอนแอร์ขอโทษพร้อมเคลียร์ชัดทุกประเด็น หลังเจอทัวร์ลงอย่างหนัก ลั่นเป็นบทเรียนชีวิต จากกรณีดราม่าของใบเฟิร์นอัญชสาที่เจอแอร์สายการบินดังแซะจากคลิปที่เธอรีวิวประสบการณ์การนั่ง First Class ไปฮ่องกง ทั้งที่เธอนั้นซื้อตั๋วไปเองด้วยนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ได้มีคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมายจนกลายเป็นประเด็นดราม่าดัง และได้มีคนในแวดวงแอร์หลายคนออกมาแสดงความเห็นกันด้วยครับ รวมไปถึงโค้ชสอนแอร์ชื่อดังอย่างโค้ชแหม่มสอนแอร์ที่ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วย แต่กลับเจอทัวร์ลงอย่างหนักจนต้องลบคลิปออกไปครับ เพราะชาวเน็ตมองว่าโค้ชแหม่มเนี่ยรู้จักและเข้าข้างแอร์สายการบินนี้มากเกินไปหรือเปล่า และเรียกร้องให้โค้ชแหม่มออกมาขอโทษด้วย ล่าสุดโค้ชแหม่มได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ขอโทษพร้อมเคลียร์ประเด็นดราม่านี้แล้วครับ โดยโค้ชแหม่มได้ออกมาโพสต์บอกว่า แฮชแท็ก บทเรียนของชีวิต ตั้งแต่เปิดเพจทำสื่อออกมา ครั้งนี้ถือเป็นวิกฤตทางโซเชียลหนักที่สุด เท่าที่โค้ชแหม่มเคยเจอค่ะ จากความหวังดีและห่วงใยคนอื่น กลับกลายมาเป็นคมดาบที่ทำร้ายโค้ช ทั้งที่โค้ชไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายใครเลย ทั้งนี้โค้ชขอพื้นที่เล็กๆนี้ชี้แจงตามนี้นะคะ หนึ่ง โค้ชขอโทษทุกๆคนที่โค้ชอัดคลิปเรื่องแอร์แซะผู้โดยสารในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม และมีการใช้คำที่ไม่เหมาะสมคือ อย่าเพิ่งงอนนะ กลับมาก่อน หรือเรื่องที่โค้ชยิ้มในระหว่างที่พูดในคลิป เลยดูเหมือนโค้ชไม่ได้ให้ความสำคัญกับสิ่งที่ทำร้ายความรู้สึกของคุณใบเฟิร์น ความผิดตรงนี้โค้ชน้อมรับ และจะเอาไปเป็นบทเรียนในการสื่อสารต่อไปค่ะ สอง โค้ชขอยืนยันจุดยืนว่าโค้ชพูดชัดเจนในคลิปว่าแอร์ไม่ควรพูดถึงท่านผู้โดยสารในแง่ไม่ดี และการที่มีท่านผู้โดยสาร First Class เต็มทั้ง สิบสี่ ที่นั่งเป็นสิ่งดี เพราะถ้าไม่มีท่านผู้โดยสารแอร์ก็ไม่มีงานทำ เพราะฉะนั้นโค้ชอยากขอความเป็นธรรมตรงนี้ว่าโค้ชมองท่านผู้โดยสารสำคัญเสมอ และไม่ได้ให้ท้ายหรือเข้าข้างการกระทำของน้องแอร์คนนั้นเลยค่ะ สาม โค้ชเองก็ชื่นชมและชื่นชอบคลิปที่คุณใบเฟิร์นทำ และพูดชัดเจนว่าแอร์ควรขอบคุณเขามากกว่ามาแซะเขา เพราะคุณใบเฟิร์นจ่ายค่าตั๋วเอง ถ่ายเอง ตัดต่อเอง เป็นการโปรโมทสายการบินที่ดีมาก เพราะฉะนั้นโค้ชรู้สึกขอบคุณเขาด้วยซ้ำ สี่ กับน้องแหวน น้องแอร์ First Class ในเหตุการณ์ น้องไม่ใช่ลูกศิษย์โค้ชค่ะ น้องเป็นแอร์มาจาก ยี่สิบ ปีแล้ว และเราเคยบินด้วยกันและรู้จักกัน โค้ชก็แนะนำตักเตือนให้น้องขอโทษคุณใบเฟิร์น ห้า น้องบอกว่าส่งข้อความไปแล้ว แต่คุณใบเฟิร์นยังไม่ได้อ่าน โค้ชก็เลยมาอ่านในคลิปเท่านั้น โค้ชไม่ได้มีส่วนในการเขียนข้อความใดๆทั้งสิ้น หลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้นก็มีแต่คนบอกว่าโค้ชไม่น่าเข้าไปยุ่งเลย แต่ก็นั่นแหละค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นไปแล้ว เราคงย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ โค้ชก็จะนำบทเรียนครั้งนี้ไปเรียนรู้และปรับปรุงตัวเอง ให้คิดรอบคอบก่อนจะช่วยใคร และให้ระมัดระวังในการสื่อสารให้มากขึ้นค่ะโค้ชขอโทษอีกครั้ง ถ้าทำให้ผู้ติดตามผิดหวังจากความผิดพลาดครั้งนี้ โค้ชหวังว่าจะมีคนให้โอกาสโค้ชแก้ไขให้ดีขึ้นนะคะ ที่สำคัญโค้ชขอบคุณทุกๆความห่วงใย ข้อความดีๆและกำลังใจ ในวันที่ทัวร์ลงหนักมากๆ คลิปยอดวิวหลักล้าน คนด่าหลักแสนได้ แต่กำลังใจดีๆ ที่ทุกคนให้มา คอมเมนต์ดีๆ แค่ไม่กี่อัน ก็ช่วยผู้หญิงตัวเล็กๆ คนนี้ มีพลังยืนขึ้นมาได้ มันมีความหมายมากจริงๆ สุดท้ายขอบคุณทุกๆคนที่เชื่อใจและยังรักกัน ในคืนที่มืดที่สุด โค้ชได้เห็นดาวสว่างที่สุดจริงๆ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณจริงๆ ค่ะ